โนสวัสดีค่ะ ชื่นชอบสายธรรมชาตินะคะ เชิงอนุรักษ์ ต้องแปลงนี้เลยนะคะ บ้านหลังใหญ่พร้อมสวนทุเรียน สิบเอ็ด ไร่ ออกผลผลิต ปีหน้านะคะ ปี หกเก้า เนาะ แปลงนี้นะคะ ราคาไร่ละ สองล้านสองแสนบาท เจ้าของไม่แบ่งขายค่ะ ต้องการขายยกแปลงเท่านั้น สิบเอ็ด ไร่นะคะ ก็เรียกว่าหลายสิบล้านเลยทีเดียวค่ะ ที่สวนนะคะ มีคนดูแลสวนอยู่ค่ะทุกท่าน มีไฟฟ้า มีน้ำประปาครบนะคะ ลักษณะเป็นที่ดินเนินเขาค่ะ เนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่นะคะ อยู่ติดถนนลาดยาง หน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร ความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเล ห้าร้อยสิบสี่ เมตรค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บรรยากาศที่ปลอดโปร่งท่ามกลางวิวภูเขาและมีเพื่อนบ้านแบบแปลงนี้ ท่านใดสนใจแปลงนี้ต้องการขายยกแปลง สิบเอ็ด ไร่ ไร่ละ สองล้านสองแสนบาทนะคะ เบอร์โทรคนขายอยู่ใต้คลิปเลยนะคะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ JK โนด้วย และขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยสมปรารถนาในทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ